คดีนี้ไปดูคดีน่าเอ็นดูที่เหลือเชื่อสุดๆ
ดาบตำรวจกฤษกรพัฒนพิสุทธิกุลผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อได้มาแจ้ง
คุณตำรวจเข้าโรงพักมาก็เจอนี่ครับ
โอ้ยปวดหัวไว้ปวดหัวปวดหัว
โอ้โห
วันอะไรวะเนี่ยวันนี้เนี่ย
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
ผมไม่อยากรับแจ้งความแล้วพี่
อ้าวไม่อยากได้ไงหน้าที่หลักเลยนะพี่ตำรวจพี่ไม่รับแล้วใครจะรับ
เป็นตำรวจจะไม่อยากรับแจ้งความได้ไง
ก็ ก็คนแจ้งความ
เฮ้ยคนแจ้งความเนี่ยจะน่าเกลียดน่ากลัวหรือขี้ริ้วขี้เหร่ยังไงเองก็ต้องรับแจ้ง
เออ อ่ะ
แต่คนนี้มัน
เออใช่
ไหนไหนคนไหนไหนอยู่ไหน
ไหน
นี่อ่ะพี่
ฮะเด็ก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 ตัวกระเปียกเดียว
เฮ้ย
แมวหาย แหลนแหลน
ฮะ
แหลนหาย
ฮะฮะอะไรอะไรอะไร
เฮ้ย มันมันแจ้งความว่าอะไรอ่ะ
ก็มันมาแจ้งความว่าแมวที่ชื่อแหลมเนี่ยตัวแค่เนี้ยหายไป แล้วผมควรจะเชื่อมันไหมแล้วมันจะจริงไหมเนี่ยพี่
เออเออว่ะเด็กตัวแค่นี้มันก็พูดเรื่อยเปื่อยไปละมั้งเฮ้ยหรือไงวะประหลาดเกิน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ามิกมิกลูกพ่อโอ้ยไอ้แหลนน่ะ
ใช่
ที่บอกว่าแมวตัวแค่นี้นะที่บอกว่ามันหายอ่ะมันไม่หายแล้วนะลูกพ่อเจอแล้วไปไปไปกลับบ้านเราไปไปไม่ต้องแจ้งความแล้วลูกเออไอ้แหลนไม่หายแล้วกลับบ้านเรา
เฮ้ย
ฮะเฮ้ยจริงว่ะไอเด็กตัวเท่านี้แจ้งความถูกหมดเลยเออโว้ยกินเนสบุ๊กเบอร์อะไรวะโทรบอกคนนี้ไอ้หนูเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มาแจ้งความที่อายุน้อยที่สุดในโลกแจ้งถูกหมดเลยด้วยโอ้โหไอ้หนูสุดยอด
หายแล้วลูก
เด็กอายุประมาณขวบเศษเขาบอกว่ามาแจ้งแมวได้หายออกจากบ้านแมวเขาชื่อแหลนขนาดนี้ครับพ่อเขาไปตามมาเขาบอกว่าตามแมวเขาเจอแล้วเขาก็เลยรับลูกเขากลับไปไม่นึกว่าเด็กเขาจะมีความคิดจะมาแจ้งว่าแมวหายเขามาแจ้งเอง
เอาเป็นว่าน้องคนนี้เป็นคนแจ้งความที่อายุน้อยที่สุดในโลกผมยกตำแหน่งนี้ให้เลย
ขอขอบคุณดาบตำรวจกฤษกรพัฒนพิสุทธิกุลผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสน.บางซื่อเจ้าของเรื่องแมวหาย